สวัสดีหกสิบสามท่านชมครับ สวัสดีครับคู่ชิงชนะเลิศมาแล้วครับตอนนี้นะครับผม เจ้าจีนอุดรนะครับคู่กับเจ้าแจ็คร้อยแรงม้าครับ คู่ชิงชนะเลิศครับตอนนี้นะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับเสกสรรทับทองนะครับ เสกสรรทับทองนะครับคู่กับเจ้าตั้มทบครับ ฝั่งตรงนี้อย่างเจ้าจีนนะครับดีจีไม่ธรรมดาครับอดีตนักเรียนไทยครับ นี่นะครับ คู่ตัวเตะเด็กครับเจ้า เจ้าแจ็คร้อยแรงม้าครับ ฝากไลค์กดแชร์ทักทายกันได้ครับผม สวัสดีเจ็ดสิบท่านชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กินแจ็คกินแจ็ค ฮะ เออแจ็คแจ็คโส แจ็คแจ็คโสใส่แจ็คซื้อๆนี่ละ แจ็คร้อยแรงม้าไม่สิ เมกต้าเสมอไหนครับ ครับ อันนั้นขยะเก็บนั่นนะ
คู่ชิงชนะเลิศเซอร์คอพีครับ เมืองสวงครั้งที่สองครับคู่ชิงเป็นสโมสรครับ พบกับ เอ็นวันครับมีจีน
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
วิโรจน์ ยืนคู่กับแจ็คธนพลทรัพย์เย็นหรือว่าแจ็คร้อยแรงม้าครับ
มาดูเสิร์ฟ
คู่ชิงชนะเลิศครับ
สวิตรับชมครับ
เจ้าจีนอุดร
เอ เอ็น วันเป็นฝ่ายเริ่มเล่นนะครับเป็นเกมเสิร์ฟของ
จีนอุดรเสิร์ฟ
เจ้าจีนครับ
โอ้โหแป๊บนิดนึงเจ้าตั้มทอบอ
ได้ไหม
โอ้โห
แล้วก็
ต่อศูนย์นะครับ
ตั้มทำบกครับ ทำแต้ม
ตั้มทอบอยัง
สกอร์แต้มแรก ตำรวจครับ
แก้ไขได้ดีครับ ตาสองบอล ศูนย์ต่อหนึ่ง เสกยกมาตั้มทอบอโอ้โหเรียบร้อยครับ
ไม่พลาดครับ
สองต่อศูนย์นะครับ
สนามสองครับเป็นเหลี่ยมติดราคา ชิงรางวัลครับ
เอาแล้วครับผู้ชิงชนะเลิศนะครับ
รางวัลรวม แปดพัน บาทนะครับ พี่นกร้อยพี่นกบุรีรัมย์
ต่อสองว่าไงจีนอุดรเสิร์ฟไปตั้มทอบอเปิดเสกยกตั้มทอบอโอ้โห ตีหนักตีแรงครับ นัดน้ำประคองให้เพื่อนนะ
ไม่พลาดครับเลขแปดครับ
พ่อแม่ตั้งให้รับชมครับ
คิงเคเลอร์นะครับเป็นการแข่งแบบสองในสามเกมนะครับ
สวัสดี
ต้นเกมของ เซตแรกเกมแรก
โอเชียง
สโมสรตำรวจครับ เกมเสิร์ฟ
เป็นแต้มหรือเปล่าพี่เสกบอกว่าปล่อยโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้
โอ้โห
เป็นแต้มครับ
สิบสี่ครับเสกสรรทับทองครับ ได้ลูกล้นได้ลูก
คู่นี้พี่แชร์ให้พี่เสก
ปิดสกอร์เพิ่มขึ้นไปครับ
แชร์ให้เข้ากลุ่มตะกร้อและ
ขยับ
เพจส่วนตัวขอบคุณมากครับอาอาจารย์วิรัตครับ
ออก
สวัสดีเฮียเต๋าครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับหกสี่เดียวนะครับผม หนึ่งร้อยสี่ท่านครับ
โอ
ไลค์แชร์ด้วยโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ
้
เจ้า ตั้มสุรินทร์ครับโอ้ยเสิร์ฟลูกเมื่อกี้นะครับผม เสิร์ฟดีมากครับ โอ้
เกมแรกครับ กู้ชิงชนะเลิศ
เอฟ ซี แจ็คร้อยอย่างมาครับ
เวลาล่วงเลยนะครับ เข้า
ห้าต่อศูนย์ครับโอ้โหห่างเลยครับห้าต่อศูนย์ลงเสิร์ฟพิเศษโอ้โหไม่เข้าครับลูกนี้
สตาร์ทออกไป
ตีไข่แตกแล้วครับผม เจ้าจีนอุดรครับกับ เจ้าแจ็คร้อยแรงม้าครับ หนึ่งต่อห้าครับจีนอุดรเสิร์ฟไปเอาแล้วครับตั้มเปิด จะยกตั้มทอบอโอ้ ตั้มทอบอครับ
ตอมทัพบกครับไม่พลาด
หัวเตะได้แหลกได้แรงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
อ่าส่วนทางนี้ก็ กล้องบุรีรัมย์
หนึ่งต่อหกครับ แจ็คร้อยแรงม้าตัดไปเอาแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ครับ รู้กันแล้วครับรู้กันเลยครับ โอ้โห ขอบคุณแอดที่ถ่ายให้ชมครับขอบคุณมากครับ สวัสดีหนึ่งร้อยสิบท่านชมครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ
ขยับจังหวะสกอร์
ขอเข้าร่วมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งดวงใจ
ห่างทีเดียวแล้วก็
เป็นกำลังใจให้กับแอดมิน
เป็นเข้าทางครับ
โอ้โหเจ้าตั้มทอบอ
สโมสรตำรวจ
ไม่ธรรมดาครับ
แต้ม
ยิ่งเล่นยิ่งดีครับเจ้าตั้ม
หลุด จังหวะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับ
เลขแปดต้อมทัพบกครับเก็บเสิร์ฟ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ด่าด้วยนะครับ จะเจอบทเก่าได้ไหมครับขอ
เราทำ
ต้องรอชมครับ วันนี้สดแน่นอนครับเจ้าแจ็คเจ้าจีนนะครับ แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ พิเศษเสิร์ฟมาเอาจีนอุดรโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้
โอ้มันทำอะไรดีไปหมดครับขยับสก้อร์
โอ
พลิกเน็ตนะครับเจ้ากิน
เสกสรรทับทองครับ ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่เคยเจอสถานการณ์นี้นะครับ
ถือว่า
การบ้าน
พิเศษนี่เสิร์ฟ
เกมแรกครับ
สุดยอดครับลูกเสิร์ฟนี่ เสิร์ฟดีมากครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับคู่นี้
มางานนี้นะครับ
เก้าต่อสอง เอาเจ้าจีนโอ้เสิร์ฟดีมากครับ
โอ้โห
เจ้าจีนอุดรถึงกับปินกระเซครับ
ทิศทางแล้วก็น้ำหนักมันมาดีซะเหลือเกินครับ
เอาแล้วครับ โอ้โหเสิร์ฟดีเหลือเกินครับเจ้าตั้มทบครับ
สวัสดีครับตะอดิศรครับรับชมจากโคราชนะครับ
โอ้นะครับสุดยอดครับ อยากให้พี่เสกได้แชมป์ที่ร้อยเอ็ด สักครั้งที่หนองหอยเสียดายมากครับ โอ้ สองต่อสิบครับ จีนอุดรคุณแผน เมืองอุดรยกเข้ามา ตั้มโอ้โหป่านรกครับ
นะครับเป็นแต้มของ เอ เอ็น วัน
เป็นแต้มของ เอ เอ็น วัน ครับ
ตามนะครับ ผมสี่
สามต่อสิบเอาไงเจ้าแจ็คร้อยแรงม้าเสือไป เสกสรรยก ตั้มทบโอ
โอ้้ทำดีครับ
เก๋าจริงๆครับเจ้าตั้มทบ
จากทหารบกนะครับ
โอ้สุดยอดครับ
จะเป็นเหลี่ยมซ้อมครับราคาเหลี่ยมซ้อมครับพี่นก
ดูองค์เสือเจ้าจีนอุดรครับ
ครูก้องบุรีรัมย์
สามสิบเอ็ด จีนอุดรเสิร์ฟป้าเอาละเสกสรรยก
ฟอร์ดเชียงกงฟอร์ด เอลเอ
โอ้โหลูกนี้เก๋ามากครับ โอ
ปิดตก้
นะครับพิเศษของเรานะครับโอ้โห
ล็อกอยู่ครับ
สุดๆครับ สิบสองต่อสามครับอู้ขาดเยอะครับ
แต้มพับสนามเลยทีเดียวครับคู่คิงเกมแรก
สองต่อสามเอาจีน ยกเข้าไป
จังหวะ
แจ็ค
มัน
ติดเกี่ยวเอาอีกแล้วเสกเสกสรรทับทองโอ้โห
แล้วก็ หลังเท้ามาจบแล้วก็ โอ้โห
สุดยอดครับพี่เสก ที่หนึ่งได้รับรางวัลเท่าไหร่ครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ
รางวัลที่หนึ่งครับ
สกอร์และลูกเกม
ครูก้องเจอใครครับ ครูก้อง ตกรอบตกรอบแล้วครับครูก้อง
บุ รีรัมย์
คู่นี้คู่ชิงชนะเลิศนะครับ
กล้องบุรีรัมย์
เอาหน่อยครับพี่แจ็ค เสิร์ฟมาโอ้โหลูกออกครับลูกนี้ โอ้
ทีมละหามนี้พวกหามคนเดียวครับ ที่ผมเข้ามานะครับ นักกีฬาที่
สิบสามต่อสี่ครับเอาเสิร์ฟมาเอาเดี๋ยวแจ็คลากเล่นเอง ไอ้เลยครับโอ้โหแจ็คร้อยแรง
โอ้โห
สปอนเซอร์ก็มาไม่ได้
แต่แจ็คล้อแรงมาหมายเลขห้า
ธนพลทรัพย์เย็นครับ เตะหนักเตะแรงครับ
สกอร์ขยับขึ้นมา เกมแรก
เอาแล้วครับ มาดูเสือโจกินอุดรครับ จีนอุดรเสิร์ฟไป ว่าไงยกเข้ามาเสกสรรทับทองโอ้โห
โอ้โหเล่น ง่ายๆครับมาเล่นสิบสี่
เก๋าจริงๆครับ พิเศษ
เสกสรรทับทองครับอดีตทีมชาติไทย
ขาดแพ้ครับให้กำลังใจทั้งสองครับ
เอ็นบันครับแต้มเดียวเกมครับ
สิบสี่โอ้เกมครับ
แล้วก็
เกมนะครับ
เป็นแต้มของสโมสรตำรวจเกมนะครับในเกมแรก
เซตแรกนี่
เกมแรกครับ
ตั้มทบและเสกพี่เสกสรรทับทองเอาชนะ เจ้าแจ็คและเจ้าจีนอุดรนะครับรอชมเซตสองครับ
สลับข้างเปลี่ยนแดนครับ อ๋อจังหวะมัน
ว่าเจ้าจีนเจ้าแจ็คจะ
มีจังหวะหลุดแล้วก็
แก้มือแก้ไขตัวสถานการณ์ได้ไหมนะครับ
ถือว่าเกมพับสนามนะ กีฬาในหัวใจ
พี่เสกสรรทับทอง
เกมเสิร์ฟของสโมสรตำรวจนะครับอ๋อ
ให้ข้ามครับ
เสกสรรทับทอง
ของเจ้าแจ็คร้อยแรงม้าและเจ้าจีนอุดรครับ
สตาร์ท เกมที่สอง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เออทบ โอ้ลูกออกครับลูกนี้
โอ้หลุดเหมือนกันนะครับ
ศูนย์ต่อสองครับ ดูวงเสิร์ฟพิเศษครับเสกสรรรับทองเสิร์ฟไปโอ้จีนอุดร เรียบร้อยครับหนึ่งต่อสองนะครับตอนนี้นะ ตามขึ้นมาแล้ว
ขยับแต้มในเกมเสิร์ฟเหมือนกันนะครับมา
เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ยอดติดตามเพิ่มเรื่อยๆขอบคุณที่ไลค์ให้ชมครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม
สโมสรตำรวจ นะครับใน เกมเสิร์ฟ
สำหรับเพจเล็กๆครับ ถือว่าเป็นกำลังใจมากนะครับผม นะครับบางคนก็คอมเมนต์ด่าบางคนก็
เจ้ากิน
คอมเมนต์ชื่นชอบนะครับผม
มาสวยเหลือเกินแล้วก็
ผมไม่ว่ากันนะครับผม ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกเป็นกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ
เรียบร้อยครับ
ทางช่อง YouTube นะทาง
เลขแปด
เพจ Facebook นะครับผมนะครับแอดมินชาโกรังตะกร้อนะครับ
สองเท่าครับสกอร์
สองเท่าครับธนพลทรัพย์เย็นเจ้าแจ็คร้อยหนึ่งมาเสิร์ฟมาตามเปิดเสียกยกตามทบโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้
เกมที่สอง โอ้โห ติดนะครับติดนะติดครับแต่ว่า
ถือว่าทำได้ดีนะครับของตั้ม
จังหวะลงตัวอะไรมัน
ตั้มเสกวันนี้นะครับ
วันนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ณัฐวุฒิขันบุรีนะครับ
ก็ถือว่า เก่งทั้งคู่ครับ เข้ามาชิงชนะเลิศกันได้ครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่วิรัตสอใบท่านนำศักดิ์ศรีดันยาง
เสิร์ฟมาตั้มเปิด พิเศษยก
เป็นกำลังใจ
ตั้มทบโอ้โห
จังหวะนี้ยังเกี่ยวโอ้
ทำดีครับตั้มทบครับ
แตะ เบาๆลูกหยอด ก็ต่ำทับบก เลขแปด
สี่ต่อสองครับ เสกสวัสดีครับพี่เทพวิวาอุบลนะครับ
หลุดไปเหมือนกัน
เสกขั้นเทพลูกนี้บล็อกทุกลูกนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ
เส้นหลังไปครับ
ยกให้เจ้าตั้มวิ่งเตะหัวเสาโอ้โหสุดยอดนะครับยกตั้มตั้ม
ไม่สองดอก
ฝากกดไลค์แชร์นะครับพี่ชายนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สี่ต่อสามครับ
ต่อสามครับ
พี่เสกว่าไงเสกสรรท่าทองเสิร์ฟป้ายโอ้โหลูกนี้ครับไม่ต้องรับแล้วครับเสิร์ฟ
โอ้โหลง
สุดมากครับโอ้โหลูกนี้ไม่รับแล้วครับ
ตรง
ได้แค่มองครับเจ้าจีนนะครับต้องลองเพลงต้องร้องเพลงว่าได้แค่มองครับ
ซ้ายสุดๆเลยนะครับ ทำดีครับ
โอ้เสิร์ฟลูกนี้ครับ
เกมเสิร์ฟหมายเลขสิบสี่
ห้าต่อสามมาดูเสิร์ฟเจ้าตั้มสุรินทร์
แถวหน้าน้ำ
ทำทอบอเปิดแจ็ค
พื้นที่ที่
ยินยก โอ้โห
โอ้โหลูกนี้บล็อกดีนะครับโอ
บล็อกได้ครับ
้
เอาเลยครับตั้มทอบอบล็อกทำงานนะครับ
ถูกที่ถูกทางถูกจังหวะนะครับ
สโมสรตำรวจ
ก็ถือว่าเป็นการฉลอง happy birthday นะครับ
ดีไปหมด
โอ้โห
ยาลาชัดเจนขอบคุณครับผม เอฟ ซี จากระยะ
ที่ยกแล้วก็ยังเกี่ยวติดแล้วก็
สาม
สามต่อหกครับ เสิร์ฟมาเสกลากเล่นเอง โอ้โหไม่ข้ามครับ
โอ้
โอ้พี่เสกครับ
ให้ตั้มเตะครับ
เริ่มเล่นจากเวลาสิบ
เล่นเองเตะเองครับแต่ไม่ข้ามเพราะลูกนี้พี่เสก
เอ็ด สิบสองนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกา ลงสนามวันนี้นะครับกับแสงแดด วันนี้กำลังจะ
สี่ต่อหก
สี่ต่อหกว่าง่ายเสิร์ฟมาตำทบ
นาทีกับสองยาม
เสียยกตำทบโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ ตำทบนี่สดนะครับหลังๆมานี่สดสดจริงๆนะครับ ท่าตีเหมือนท่าแอดมินเลยครับแอดมินรีชาร์ปตีท่านี้นะครับ ยกช็อตๆนั่นเตะง่ายครับตำทบ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามนะครับ อ้าวตั้ม เสกยกตั้มทอบอโอ้โหลูกนี้ยกดีจริงๆใช่ครับ ยกหลากหลายยก ยกดีครับ
ที่รับชมและติดตาม
โอ้สุดยอดครับ
ทางก็ลงตึก ไปชมตั้งแต่สิบโมง เรื่องคืน แปดต่อสี่ครับ
แปดต่อสี่ครับ ง่ายพี่เสกโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้าม
ขวาสามสิบห้า สไตล์ใครสไตล์มันครับ
พี่บอกให้ต้ารับโทรศัพท์หน่อยครับขอบคุณมาก
แปดต่อห้า
ต้านะครับต้าต้าไม่เห็นกับต้าอยู่ไหน
ออกครับ
ต้านครปฐม โตต้าไม่เห็นนะครับตอนนี้โตต้าไม่อยู่ตรงนี้ครับ ไม่รู้เดินไปไหนครับ
แปดต่อหกครับ
แปดต่อหกครับ
สองครับเสกสรรเสิร์ฟ
ว่าไงเสกสรรทับทองเสิร์ฟไป อืมเสิร์ฟดีครับเสกสรรทับทอง
โอ้มันดีไปหมดครับจังหวะ สิบสี่ครับเกมเสิร์ฟมองหากินนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ
สุดยอดครับ
เสิร์ฟรับเสิร์ฟนะครับ
พลิกเน็ตแล้วก็เจ้าจีนก็
ดีนะครับ
นะครับ
หรือว่าทำอะไรก็ดีไปหมด
เป็นด่าน
ไม่ว่าจะเป็นลูกเกมแล้วก็สกอร์
นะครับ
ได้เปรียบอยู่นะครับเกมที่สองคู่ชิงชนะเลิศ
พร้อมครับ
เก้านะครับเซตที่สองจีนอุดรเสิร์ฟ
กินอุดรเสิร์ฟมา ว่าไงเสกสรรทับทองตั้มสุริน
มาดีแล้วก็ไปที่จุด
ดีครับ
นัดพบแล้วก็ เรียบร้อย
นี่นะครับคู่ชิงครับคู่ชิงชนะเลิศครับ
เจ็ดครับใจแก้วคนสดครับ
บัวไว้แล้วผมเหงาแล้วอยากนอนเหรอ
ลูกเร็วลูกไวครับ
ลูกมันไวลูกมันเร็วต้องดูย้อนหลังจากเพจแอดมินรีชาร์ปนะครับ
จังหวะไวๆดูไม่ทันเปิด ไทย
ยกเข้าไป
เพจ
ตั้มสุรินทร์โอ้โห
ตะกร้อวาทาไร้เงานะครับ แอดมินดีครับ
ไม่ต้องเอาใส่ดอกไม่ต้องไม่ต้องชาร์จ มันจะจบแล้ว
ถ่ายทอดให้ดูนะครับ จังหวะ
พ่อกระเทิน
หลายๆจังหวะนะครับดูไม่ทันไม่ได้ดูสด
เคียง แล้วก็รุดอยู่หัน หกต่อสิบเอ็ด โอ้พิเศษยก โอ้โหลูกนี้ครับพิเศษ
โอ้
เสกสรรทับทอง
โอ
เล่น
้
จากจังหวะที่ได้เปรียบนะครับแล้วก็ลูกเกมแล้วก็ทำ
ผ่อนกำลังตัวทำนะครับ
สุดยอดจริงๆครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวัน
สิบสองต่อหกครับ ทำทอบอเสิร์ฟไปโอ้โห
มีอะไร
เปิด
ซัดมาเต็มนะครับดูเกมเสิร์ฟแล้วก็เอานะครับ
กินนอนยก โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้
เป็นตัว เล่นตัวผู้เล่นที่สามนะครับเปลี่ยนตัวลงมา
เจ็ดต่อสิบสอง
โอ
โอ้ลูกนี้ครับเสิร์ฟ้เอสเลยครับ
พลิกเน็ตนับครั้งไม่ถ้วนนะครับนี่
ถึงมันแล้วครับ ครับพี่
ทีมสโมสรตำรวจ
ฝันดีครับยอม
จะมาอะไรจะขนาดนั้นนะครับ
ยอมครับพี่เสก เนี่ยใจดีสุดยอดครับ
ทำไมเคย มีเหลี่ยมไม่น่าเชื่อครับเจ้าจีนก็
สิบสามต่อเจ็ด เปิด
ต้อนรับด้วยตอบรับด้วยรอยยิ้มเหมือนกันจีนอุดรครับ
กินร้อนยก โอ้โหสุดยอดครับ
ก็ทำ
ลูกนี้
จะมีคนออกไป
ทำหน้าที่ เต็มความสามารถครับ
เป็นการ
สกอร์อยู่ที่แปดต่อสิบสามครับ
กับลูกเกม
ไม่พลาด
โอ้โห
โอ้โห
มันเป็นอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนถึงเกือบเที่ยงคืน
เกมกีฬา
แปด
แค่ในเกมครับ
แปดต่อสิบสี่นะครับแต้มเดียวเกมครับ
แต้มเดียวเกมนะครับเป็นจังหวะ
ก็จะได้แชมป์นะครับ
แชมป์ จากสโมสรตำรวจครับ
โอ้โห แชมป์ไม่แชมป์
เจ้าจีนนะครับ
ต้องรอตัดสินจากเจ้าจีนอุดรเสิร์ฟมาเซ
ลูกนี้
ลากเล่นอีก
ลากแล้วก็
โอ้โห
ลูกนี้
เกมนะครับลูกนี้
หายครับสิบสี่ครับเสกสรรทับทองปิดเกม
โอ้โห แชมป์รายการนี้ก็คือเสก
ชนะไป
สรรทับทองอดีตทีมชาติไทยและเจ้าตั้มทบครับ
สอง เกมต่อศูนย์นะครับวันนี้ถือว่า
ชนะเจ้า จีนอุดรและเจ้าแจ็คร้อยลองมา
เมืองสวงครับพีเอ็นเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายนะครับ
คว้าแชมป์รายการนี้ไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ